ส่ำนี้ก็ประสบความสำเร็จขึ้นมาหลายแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าตั้งแต่กี้ก็บ่มีหยังเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ได้มีบ้านมีรถแล้วก็ได้เลี้ยงครอบครัวให้อยู่สบายได้
ครับก็ย้อน
ก็ดีละ
เลี้ยงนี่ล่ะ
ก็จ้ะ
เอาบอกเคล็ดลับวิธีการเลี้ยงเนี่ยเฮาเลี้ยงจังใดเฮาจังสิประสบความสำเร็จไวขนาด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมคอกงัวบ้านๆนะครับคอกนี้อยู่บ้านสะเตงนะครับอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับคอกนี้นะครับบ้านก็จริงนะครับแต่ว่างัวเพิ่นมีแต่งามๆนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมีเคล็ดลับอีหยังนะครับมา บอกพี่น้องนะครับถึงการ เลือกซื้องัวนะครับแล้วก็การดูแลงัวนะครับก่อนสิไปเบิ่งคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเบาหลุดเพื่อเป็นกำลังใจเบาหลุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปนำกันครับไปกันเลยครับ นี่ว่าเป็นตีนแต่บนนี้น้ำแบนออกเลย
ไม่ได้แนะนำตัวครับตัว
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวนะครับ
ครับผมโปเต้บันสเตงครับผม
พอเตบ้านสเตงนะครับเอาชื่อจริงนะครับนี่
ชื่อจริงธนกรมาลาครับ
พระนากรมารานะครับพิกัดอยู่บ้านไหนเนาะครับ
พิกัด
เต็ง
สเต็ง
หมู่หนึ่ง
หมู่ 1ตำบลคูบอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
ครับเริ่มเลี้ยงงัวมาโดนหรือยังครับเนี่ย
ก็ได้4-5 ปีแล้วจ้ะ
4-5 ปีครับเริ่มต้นได้จังไหนเนาะ
ค่ะ เริ่มต้นก็
เก็บเงินสะสมมาเรื่อยๆเฮ็ดงานกรุงเทพ
ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเก็บเงินไว้ก็ ซื้อเทื่อละเล็กละน้อยแหละจ้ะ
ครับ ครับจากหนึ่งเขากะซื้อเพิ่มมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะเป็นสองเป็นสามเป็นสี่นะครับ
ครับ
จน
จนทุกเมื่อนี้มีจักโตเนาะ
มีอยู่21ตัวจ้ะ
21โตนะครับเอาบัดนี้เขามีวิธีการเลือกงัวเขามาจังไดนี่คือมีแต่งามๆแต่ครับ
อันดับแรกก็เบิ่งมันคุ้นก่อนล่ะจ้ะมันต้องจับได้บายได้
อืม
จ้ะ
ครับเบิ่งความเชื่อง
จ้ะ
ครับจำเป็นบ่ต้องสีแดงคอกนี่
ก็บ่จำเป็นเท่าใดดอกสีเนาะเฮาเฮ็ดได้เฮาผสมได้
บ่เน้นเท่าใดเฮ็ดได้ครับผม
อืม แต่ว่าอยู่นี่ก็มีแต่สีแดงเด้ ในการเลือกในการเบิ่งเนาะบัดนี้ เฮาเบิ่งหยังเพิ่มเติมบ่อย่างตำหนิอย่างสังเกตเบิ่งงัวอยู่นี่ก็เครื่องต้องดำแม่นบ่
จ้ะ
แม่นเครื่องโบสครับผม
เครื่องต้องดำแม่นบ่ได้เครื่องนะครับงัวอยู่นี่นะครับ
แม่นเครื่องดำ
อนาคตเฮาสิเลี้ยงไปจั่งใดนี่เลี้ยงพัฒนาเป็นงัวงามงัวหยังคือเขาบ่
อาจพัฒนาเป็นเลือดลอยก็ได้อนาคตข้างหน้า
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆเลยจ้ะ
พัฒนาไปเรื่อยค่อยเป็นค่อยไป
อยากได้เลือดร้อยพุ่นละ
อยากได้เลือดร้อยเนาะ
ครับครับ
นะครับจุดมุ่งหวังของเพิ่นอยู่นี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จบ่ในการเลี้ยงงัวนี่
อ๋อส่ำนี้ก็ประสบความสำเร็จขึ้นมาหลายแล้วล่ะจ้ะ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่กี้ก็บ่มีหยังเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ได้มีบ้านมีรถแล้วก็ได้เลี้ยงครอบครัวให้อยู่สบายได้
ครับก็ย้อน
ก็ดีละ
เลี้ยงนี่ล่ะ
ก็จ้ะ
บอกเคล็ดลับวิธีการเลี้ยงเนี่ยเฮาเลี้ยงจั่งใดเฮาจั่งสิประสบความสำเร็จไวขนาดนี้
ก็มันก็กิน หญ้าธรรมดานี่แหละแต่เราให้กินให้อิ่มเนาะ
อืม
จั่งสิสมบูรณ์ไวแล้วก็มันก็สิผสมพันธุ์ไว
ครับ
ค่ะ
เน้นให้กินให้อิ่ม
แม่น
เลี้ยงให้สมบูรณ์แล้วก็เพิ่นก็สิสมไว
จ้ะ
นะครับอันนี้คือเคล็ดลับบัดนี้เฮาได้มีการ ซื้อการขายการต่อยอดอิหยังไปบ่
อือฮึเจ้า
ก็มีเรื่อยๆครับผมบัดเวลาจำเป็นแล้วก็ขายออก
มี
เวลาต้องการใส่เงินแล้วก็
อ๋อ
เอาตัวนี้ละขายออกเอาเงินมาหมุน
อ๋อหมุนบัดเฮาซื้อคืนบ่บัดนี้
ก็ซื้ออยู่จ้ะ
ก็ซื้อเรื่อยครับผมก็เหลือก็ซื้อ
ซื้อข้าวขายออกตลอด
อ๋
ขายออก
ล่ะจ้ะ
อ
ซื้อเขาประมาณนี้แหละครับ
ครับสมมุติว่าอันเฮาจำเป็นต้องขายเฮาก็ขายออกแล้วก็ต้องแต่ว่าเฮาก็ซื้อเขามาคืน
ครับผมครับ
นะครับอันนี้ก็สิอาจจะเก็บเงินส่วนนั้นเอาไว้ถ้าใช้แน่
แม่น
นะครับอันนี้เพิ่นคือความคิดของเพิ่นอยู่นี่นะครับ ใช่ครับพี่ตัวไหนอันอยู่น้ำเฮาโดนๆไหม
ทอดเข้าไป
แม่นี่แหละครับผม
โอ้แม่นี่นะครับ
แม่กกแม่เข่า
แม่กกแม่เข้าเพิ่นนะครับ นะครับ
จับได้เชื่อง
โอ้ โอ้เพิ่นเชื่องเนาะ
เชื่องเนี่ย
ครับ เพิ่นเชื่องนะครับให้ลูกมาเจ้าตัวแล้วครับเนี่ย
ให้ลูกมาหาตัวเลยครับปีละตัวเลยครับ
ปีละตัวเลยนะครับคูณแห้งนะครับลูกเพิ่นให้ลูกงามบ่
ครับผม ให้ลูกก็เบิ่งอยู่ครับงามแต่ละ
ได้ละลูกคนคู่
ให้ลูกก็คล้ายๆแม่แหละครับ
อืม
หลังมันก็สิตีคล้ายๆ
หลังเปเลดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้สั่งเงินให้ได้หลายหรือยังเนี่ย
ได้กันหลายบาทอยู่ครับ
50,000 60,000หลายตัวแล้ว
ตัวละ 5-6 หมื่นนะครับลูกมัน
โอ้ค่ะ โอ้ยลูกเพิ่นแสดงว่าให้ลูกดีได้เนาะให้ลูกงามอยู่ได้
ครับครับครับผมงาม
ขายได้ตัวละ5-6 หมื่นนะครับลูกเพิ่นคิดเบิ่งว่าหาตัวนะครับตีไปตัวละ50,000 250,000นะครับแม่นี่เพิ่นเฮ็ด กำไรให้เพิ่นนี่นะครับก็คือ ขายลูกไปแต่ว่าแม่ยังเหลืออยู่ตลอดนะครับอันนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับในการให้ลูกนะครับการเลี้ยงต้นน้ำ ครับแม่นี่ล่ะครับเป็นจังไดครับแม่เฮาเบิ่งกันนี่นะ
เข้าไป
แม่นี่ไอ้น้ำเขาไหมครับผมแม่นี่
ผสมไปแล้ว
ผสมไว้แล้วบ่ครับแต่ว่าเห็นน้ำ
ครับ
เพิ่นเดินอยู่เนาะ
สมเรียบร้อยแล้วครับ
ผสมแล้วนะครับ แม่ผสมแล้วนะครับลูกก็เป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับสังเกตเบิ่งอยู่นี่นี่ วิธีการเลือกแม่พันธุ์นี่ต้องเป็นจังไดเนาะความสูงเป็นจังไดคือใหญ่ดีบ่สุโตแท้ครับ
ก็ต้องใหญ่นำล่ะครับ
อืม
โครงสร้างต้องได้ครับผม
โครงสร้างต้องดีเนาะ
ครับครับกระดูกใหญ่นี่ครับมักหัวแบบนี้
โครงสร้าง อืม ครับในการ นำเข้านี่แพงบ่ในแต่ละเทื่อ
ก็
ตัวนี้ซื้อมา
ตัวนี้จักบาทหก
55,000เห็นบ่ ตอนท้อง
โอ้ ซื้อมาตั้งคือ55,000ตอนนั้นเพิ่นท้อง
จ้ะ
แล้วก็มาออกนำเฮาซื้อมาปีใดนี่ฮะราคานี่
ปีเท่าใดวะ ได้3 ปีแล้วเนาะประมาณ
คือ3 ปีย้อนหลังคือราคา55,000ซื้อแม่ท้องนะครับอันนี้คือลูกเพิ่นได้มาเป็นตัวแม่นะครับตอนนี้แม่เพิ่นก็กำลังผสมนะครับน้ำเดินอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ สังเกตเบิ่งคอกอยู่นี่โรงเรือนอยู่นี่นะครับเป็น เฮ็ดแบบเป็นจัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลงทุนไปหลายปานใดเนาะกับคอกนี่
ก็จักหมื่น 50,000ถึงบ่สี่
ประมาณ
3-4 หมื่นเนาะ
ประมาณ 3
ราคา 30,000อันนี้ก็40,000
ประมาณ40,000นี่ล่ะ
ประมาณ40,000นะครับโรงเรือนเพิ่นอยู่
เพราะว่าไม้ก็หาเอาแถวบ้าน
ไม่เจ้าของเนาะ
<laughs> จ้ะไม้เจ้าของ
ไม่เจ้าของนะครับ หลังคาเพิ่นมุงด้วยสันไทยนะครับเฮ็ดเป็น จัวนะครับแล้วก็เป็นหม่องเก็บของเป็นหม่องไว้งัวนะครับสองข้างนะครับ อันนี้มีทางยางนะครับทางเดิน ทางเดินนี่กว้างประมาณเท่าไหร่เนาะจำได้บ่
ประมาณ
3 เมตร
3 เมตร
3 เมตรเนาะ
ครับ
ห้องแต่ละห้องนี่ห้องยาว3 เมตรบ่
3 เมตรครับผม3 เมตรคูณ3 เมตร
3 คูณ 3
ประมาณนี้นะมันแคบอยู่
3 คูณ 3นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นก็
ว่าสิดัดขยายใหม่อยู่ ครับผม
โอกาสเพิ่นมี
พัฒนาไปเรื่อยๆ
ไปพัฒนาไปเรื่อย
โอกาสเพิ่นก็จะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ แต่ว่าไอ้หม่องกั้นนี่เพิ่นเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดเอาอันนี้คือเฮาประหยัดต้นทุนแม่นบ่
แม่นครับผม
อืมเฮ็ดแบบประหยัดต้นทุน
จากเอาเงินซื้อโรงเรือนเฮ็ดโรงเรือนแล้วมาซื้องัวแทนครับ
เอามาซื้องัวขยายก่อน
อ๋อ
ประหยัดงบครับผม
จากสิเฮ็ดโรงเรือนเนาะ
ครับครับ
นะครับ แต่ว่าอันในพื้นนี่เฮาเฮ็ดจังไดก่อน ปูซีเมนต์บ่ครับเนี่ย
เป็นปูนครับผม
เป็นเทปูนเนาะ
เทพื้นเพิ่นก็ต้องเอาขี้ออกซุมื้อ
อ๋ออยู่นี่เพิ่นเอาขี้ออกซุมื้อนะครับเป็นหยังจังได๋เอาขี้ออกซุมื้อเนาะ
พื้นที่มันจะแคบแน่ถ้าบ่ออกมันก็นอน
นอนขี้บ่อยากให้นอนขี้
อ๋อบ่อยากให้นอนขี้เพื่อความสะอาดเนาะ
เป็นโรคจ้ะ
ครับผม
ป้องกันเชื้อโรคนะครับป้องกัน บ่ให้เพิ่นสกปรกนะครับเอาว่าพื้นเรื่องโรคระบาดเป็นจังได๋ลำปีคอกเฮาเป็นบ่
มันเป็นตัวเดียวจ้ะมันอยู่สองตุ่มก็เศร้า
เป็นก็เป็นบ่แห้งครับผม
เป็นบ่แห้ง
ก็บ่ได้ใช้วัคซีนหยังได้ล่ะแต่ว่าก็เบิ่งดีแน่จักหน่อย
อ๋อดูแลดีๆ
ดูแลความสะอาดแล้วก็อย่าให้แมงมากัด
อย่าให้แมงกัด
กลางคืน
พวกแมงพวกยุงบ่ให้กัดเลยครับ
แมงยุงอยู่นี่บ่มีกัดเนาะเพราะว่าเพิ่นกางมุ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ส่วนหน่อย
อันบ่เรื่องอันการตลาดงัวเป็นจังได๋ซุมื้อนี่เฮาได้ติดตามบ่ราคางัวปีนี้เป็นจังได
ก็
ก็ไปเบิ่งอยู่ไปเบิ่งเรื่อยๆอยู่เนาะ
เลาะเบิ่งเรื่อยๆ
มื้อนั้นก็ไปเบิ่งอยู่ก็แพงงัวยังแพงอยู่คือเก่าอยู่
ราคาก็ยังคือเก่าอยู่
อ๋อราคาบ่ลงเนาะ
ครับบ่ลงเด้
ครับก็ถือว่าเป็นโชคดีบ่ของคนเลี้ยงงัว
ก็โชคดีอยู่
เนาะ
ครับผม
ราคางัวบ่ลง
พอไปได้อยู่
พอไปได้นะครับสำหรับ ราคางัวนะครับอยู่นี่เพิ่นว่ามองว่ายังดี กับการเลี้ยงต้นน้ำแบบนี้คิดจังได เลี้ยงเอาลูกมันแบบนี้ ดีบ่การเลี้ยงงัวแบบนี้
ก็ดีอยู่จ้ะ ลูกเฮาก็ไว้เวลาเฮาบ่มีเงินเฮาก็พอได้ขายหมุน พอได้ใช้ในครอบครัวไป
ครับ สังเกตอยู่นี่คือจงไว้บ่หรือว่ามันออกแต่ลูกตัวแม่
โอ้ มันเป็นจังใดบ่เลี้ยงจังใดได้แต่ลูกตัวแม่เนาะ
ตัวแม่อีหลี
เนาะ
บ่ลูกสิบ่ลูกบ่ค่อยออกตัวเถิกเลยเนาะ
นั่นแม่ละหาตัวแม่ทั้งหาเลย
โอ้แม่ที่ว่าแม่คอกแม่รักนั่น
แม่
โอ้ยคูณแห้งเนาะครับเนาะโอ้ใส่คาถาอย่างได้เหมือนนางผมมาเรียนเนาะ
บ่ได้ใส่หยังดอก
เลี้ยงว่าออกแต่ตัวแม่นะครับอันนี้ครับ เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของเพิ่นเลยนะครับแล้วก็งัวอยู่นี่งามนะครับงามเบิดสุดโตนะครับ
สมบูรณ์นะ
มันกินดีแน่กินหญ้าบ่ได้อดได้ยิน มีอาหารเสริมได้ก่อน
ครับ ซื้อจังไหนนอนนี่
ทางวินีน้องเกดจ้ะ
ครับ เป็นคนเลี้ยง
แม่น
เป็นคนเลี้ยงงัวนะครับ อันนี้คือน้องเพิ่นเป็นคนเลี้ยงงัว เป็นวัยรุ่นยังเลี้ยงงัวอยู่
เป็นลูกสะใภ้
อ๋อเป็นลูกสะใภ้
แม่น
อ๋อเป็นลูกสะใภ้นะครับลูกสะใภ้ก็แม่ย่านาก็คือกันนะครับครับ
พ่อจ้ะ ก็ไปแก่เอาหยามาซื่อๆมาให้มันก็แล้วส่ำนั้น
อ๋อ เวียกมีแค่นี้มื้อหนึงมื้อหนึง
มื้อหนึงก็มีส่ำนี้ก็
บ่ได้ให้หยังไปหลายกว่านี้
บ่กระทาไหลเอ้าถ้ามันต่ำกันหยังก็ไหลหนี้อย่าให้มันต่ำซื่อ
อ๋อ วิธีเลี้ยงก็บ่ยากเนาะ ครับคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีความสนใจอยาก เลี้ยงงัวหรือว่ามือใหม่นะครับหรือว่าคนเลี้ยงงัวที่บ่ประสบความสำเร็จเนี่ย พี่สิแนะนำเพิ่นจังไดเนาะสำหรับมือใหม่
ก็ต้องแบบว่าหาซื้องัวแบบที่มันงามแน่ครับ
ครับ
มาเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์เฮา คือแบบโครงสร้างแบบ ให้หนังหนาพวกนี้นะ ประมาณนี้ หนังหนา หลังแบนๆ สีแดงๆ จังซี่ครับ
ครับ
ประมาณนี้แหละ มันสิให้ลูก มันก็ให้ลูกงามนะ สมกับพ่อพันธุ์ดีๆ มันก็สิ ลูกมันก็สิโอเคเลยนะ ออกมาเบิ่งได้นะ บ่ขี้ร้าย ราคาสิสูงนะครับ ประมาณนั้น
ครับ แต่ตกลูกออกมาก็ราคาสูง
ครับ
ก็สิคุ้มค่า
คุ้มค่ากับการเลี้ยง
คุ้มค่ากับการเลี้ยงนะครับ อันนี้คือวิธีการเลือกแม่พันธุ์นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่เพิ่นแนะนำนะครับ คันเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงหยังนี่ แนะนำเพิ่นจั่งใด คันเพิ่นอยากเลี้ยง
ก็ต้องค่อยๆ เก็บเงินไปเรื่อยครับ สะสม มีเงินก็ฝากไว้ผู้เฒ่าซื้อไว้ ประมาณนี้ครับ ให้เพิ่นเลี้ยงถ่า
ครับ
เวลามันหลายตัว เขาก็จะค่อยลงมาเลี้ยงเอง จัดการเอง
คันมีทุนเนาะ
ครับผม ค่อยสะสมไปเรื่อย
ค่อยสะสมนะครับ ให้พี่ให้น้องเลี้ยงถ่านะครับ ให้พ่อให้แม่นะครับ ดูแล เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เพิ่นให้ผลผลิต เฮาจั่งกลับมาเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าการเลี้ยงงัวนี่มันบ่ได้ภายในมื้อเดียว
มันช้า มันใช้เวลาแน่เด้
มันใช้เวลาแน่ ครับผม นะครับ อยู่นี่เพิ่นก็ 4-5 ปีนะครับ กว่าเพิ่นสิได้ส่ำนี้นะครับ
เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงหลายๆ ตัวเนี่ย อย่าเลี้ยงน้อย เพราะว่าเลี้ยงหลายตัวกับเลี้ยงน้อยตัวมันก็ใช้เวลาพอๆ กันครับ
คันมีโอกาสให้เลี้ยงหลายไปเลย
เลี้ยงหลายไปเลยครับ ห้าตัวขึ้นครับ
ห้าตัวขึ้นนะครับ จั่งสิพออยู่ได้เนาะ
แม่น
ออกลูกปีละลูกกะปีละ คันตกลูกออกมาตัวละ 30,000 นี่กะ 150,000 ก็ถือว่ากุ้มปีอยู่เด้
ครับ
เนาะ
ครับ อยู่ได้ครับ
ถือว่าอยู่ได้นะครับ อันนี้คือคำฝากเพิ่นนะครับ จากพ่อเต้นะครับ คันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากมายาม มาดูงาน ศึกษาดูงาน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนี่มาได้บ่นี่
ก็มาได้ครับผม
พิกัดอยู่บ้านไหนเนาะ
พิกัดอยู่บ้านสะเต็ง
บ้านสะเต็ง
หมู่ 1 ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ ถามหาว่าพ่อเต้ พ่อเต้
พ่อเต้ฮู้เบิดครับผม บ้านสะเต็ง
ฮู้เบิดบ้านนะครับ อันนี้นะครับ มีเบอร์ให้เพิ่นบ่
มีครับ
เอาฝากเลยครับ
099 331 4484
ครับ มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่พ่อเต้นะครับ เพิ่นให้ผมกับพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมคอกเพิ่นนะครับ โอกาสหน้าสิได้แวะมาใหม่
ครับผม
มาเบิ่งความเคลื่อนไหวของเพิ่นนะครับ
โอกาสหน้าเดี๋ยวเปิดราคาให้ครับ
เออ นะครับ มื้อนี้มาส่งงัวเพิ่นก่อน
ครับผม
นะครับ มีโอกาสเพิ่นสิเปิดราคาให้นะครับ มื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ จากที่ได้คุยกับพ่อเต้นะครับ เจ้าของคอกเพิ่นนะครับ ก็เริ่มจากงัวซื้อให้พ่อเฒ่าเลี้ยงนะครับ เจ้าของกับเมียไปเฮ็ดงานก่อสร้างนะครับ ปัจจุบันนี้มีงัวอยู่ 21 โตนะครับ อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ นอกจากนั้นเพิ่นก็มีรายได้นะครับ ในการเลี้ยงงัวนี่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ซื้อรถซื้อเรือนะครับ คันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับ อยากมาศึกษาดูงานนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงงัว หรือว่าสอบถามปัญหามือใหม่นะครับ ก็มาได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ มื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับ ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ